หากคุณสนใจการเขียนบทภาพยนตร์ เพราะต้องการเข้าใจพื้นฐานและมีความแม่นยำของโครงสร้างแบบ 3 องก์ อยากพบปะคนในวงการ ได้รับคำแนะนำจากมืออาชีพ พัฒนางานเขียนบทของตัวเองให้ก้าวไปอีกขั้น ห้ามพลาดกับโปรแกรมนี้ สอนโดย พี่เมธยิ้มสมบูรณ์ นักเขียนบท ผู้กำกับภาพยนตร์และซีรีส์ อาจารย์พิเศษด้านการเขียน story และภาพยนตร์ โปรแกรมนี้จะช่วยพัฒนาให้คุณได้เป็นนักเขียนบทมืออาชีพ กับคลับลับนักเขียนบทรุ่นที่ 1 ในโปรแกรมนี้คุณจะได้ปรับพื้นฐานการเขียนบทตั้งแต่ Core Idea จนจบ Screenplay ด้วย 9 วิดีโอคอร์สที่เรียนบนเว็บไซต์ ทบทวนซ้ำได้ตลอด 1 ปี มาพร้อมกับ Assignment ให้คุณได้ลองทำหลังเรียนจบในแต่ละส่วน โดยพี่เมธจะทำการอ่านและช่วยคอมเมนต์การบ้านกลับไป คุณยังจะได้ใช้ Story Tool ช่วยสร้างพล็อต 3 องก์ถึง 20 โปรเจกต์ มีกลุ่มคลับที่เต็มไปด้วยกลุ่มคนรักการเขียนบทให้เข้าร่วมเพื่อทำกิจกรรมฝึกทักษะอีก 6 เดือน ได้ไลฟ์พูดคุยปรึกษากับพี่เมธภายในกลุ่ม สามารถซักถามปัญหา เพิ่มความแม่นยำให้กับตัวคุณ รวมถึงได้สิทธิ์เข้าร่วมสัมมนาแบบ Exclusive กับ mentor ลับในวงการ และสิทธิพิเศษอีกมากมาย ที่ช่วยให้คุณได้พัฒนาฝีมือการเขียนบท
ยินดีต้อนรับสมาชิกคลับลับนักเขียนบทรุ่นที่ 1 ตลอด 6 เดือนนี้นะฮะก็อยากให้คลับนี้เป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ตลอดสำหรับนักในวงเล็บอยากเขียนบททุกท่าน ด้วยความที่มันเป็นคลับลับเฉพาะของนักเขียนบทเนาะเพราะงั้นเนี่ยเราเลยมีคอร์สวิดีโอบนเว็บไซต์ให้เรียนซึ่งคัดมาแล้วว่าสายเขียนบทหนังไม่ควรพลาด นอกจากคอร์สวิดีโอแล้วนะฮะเรายังมีกิจกรรมพิเศษที่จะมาช่วยขัดเกลา skill ของทุกคนด้วย ไม่ว่าจะเป็น Weekly Quest 15 ครั้ง Meeting Club อีก 4 ครั้ง สิทธิ์ในการเข้าร่วมสัมมนาสุด Exclusive อีก 1 ครั้ง อยากให้ทุกคนที่อยู่ในคลับนี้นะฮะใช้เวลาในคลับนี้ให้คุ้มค่าที่สุด ทั้งการเรียนการทดลองทำแล้วก็ลองพูดคุยกับเพื่อนๆคอเดียวกันในคลับนี้ของเรา เราอาจจะมี connection ใหม่ๆที่สนใจเรื่องเดียวกันจากคลับนี้ก็ได้นะ
และนี่ก็คือ feedback จากนักเรียนของพี่เมธที่ได้มาเรียนบนวิดีโอ และเวิร์กช็อปสดๆกับพี่เมธหากคุณอยากเป็นนักเขียนบทเหมือนกันแล้วก็ อย่ารอช้า สมัครเข้าคลับลับนักเขียนบทรุ่นที่ 1 เลย แล้วพบกันในคลับนะคะ